นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บริเวณนี้มีหลายดอกอยู่ แต่เป็นน้ำแข็งหมดเลย เดี๋ยววราพรจะถอดให้ดู นี่จ้ะ โอ้ย มื้อนี้แฮงแดดแฮงหนาวเลยพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะทุกคน นี่เป็นอีกหนึ่งฝั่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งของป่า วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเลยจ้า มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเก็บเห็ดดำขาเหลืองหรือเห็ด chanterelle อีกแล้ว แต่ว่าวราพรเนี่ย มื้อนี้เอารถจอดไว้หั่นบ่ไกลพี่น้อง ถนนมันอยู่ตรงนี้ ย่างไปจัก 10 ก้าว 20 ก้าวก็ถึงแล้ว นี่ก็ถึงถนนแล้วค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดป่าเก่านั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดมันเป็นน้ำแข็งแล้ว อุณหภูมิอยู่ที่ 0 องศาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หนาวมาก แต่ว่าแดด แดดจ้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ จริงๆ แล้วรถวราพรก็อยู่ตรงนั้น จอดอยู่หั่นพี่น้องค่ะ ข้างทาง ย่างเข้ามากะมาเจอเลย ปกติกะเคยจอดไว้หั่นตลอด แต่วราพรสิย่างไปตามถนน ไปตรงนั้นเนาะ ไปในซอยนั้น แต่มื้อนี้ก็มาจอดไว้นี่ ก็เลยลองย่างเข้ามานี่เบิ่ง ว่ามันสิมีบ่อยู่ไกลๆ ทางรถนี่ เพราะว่าป่ามันเริ่มโล่งแล้วค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาวราพรก็เห็น <coughs> วราพรก็เห็นเห็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดอกใหญ่งาม แต่ว่าแข็งค่ะ เพราะว่านี่เบิ่งใบไม้มันก็แข็งเป๊ะเลยพี่น้อง <laughs> เพราะเห็ดมันเป็นน้ำแข็งมาแล้วค่ะ น่ะ เฮาเก็บแล้วเฮาก็เอาไป คือแบบแข็งปอกเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บแล้วก็จะตัดขาทีหลังแล้วไปรวมกันเนาะ เพราะว่าเห็นหลายอยู่ อยู่ตรงนี้ อุ้ย แล้วพอจับกล้องเบี่ยงก็ขออภัยด้วยพี่น้อง โอ้ย แข็งโป๊ะเลยเนี่ย เห็นบ่ หักให้เบิ่งเลยเนี่ย นะ แล้วพอได้ยินเสียงรถแล่นผ่านมา เดี๋ยว นั่น มาแล้ว คันสีขาว เขามาจอดอยู่ตรงนั้น <laughs> มันจะจอดอยู่ข้างรถวราพรมั้ง คงจะดูว่าเรามาทำอะไรนั่นแหละ นี่ สีขาวๆ นะ ไปแล้ว <laughs> แล่นไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าถนนมันโล่ง โอ้ บ่แม่น ถ้ายามหนาวป่ามันโล่งเนาะ ใบไม้มันร่วง เฮาก็สิเห็นรถได้ง่าย ก็สิเห็น โอ้ย แข็งมากเลยพี่น้องค่ะ ป๊าด แข็ง เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดน้ำแข็งค่ะพี่น้อง ดีใจแล้ว ย่างเข้ามา เอาใส่กะต่าไปก่อน ไปตัดขาทีหลัง ย่างเข้ามาก็มาเจอเลย อยู่บ่ไกลทาง นี่ อุ๊ย นี่ค่ะ มันอาจจะบ่เป็นกลุ่มเนาะ แต่ว่ามีขึ้นห่างๆ ให้เฮาเก็บได้ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว <laughs> เก็บไปเฮาก็ต้องไปผึ่งไว้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ไอ้รุ่นนี้ดอกงาม เหมือนมันกำลัง มันขึ้นมาบ่ทันโดน เพราะว่าคงจะเหลืองนะ แบบเป็นรุ่นที่เหลืองอร่ามงามตา <laughs> วราพรอาจจะเว้าแบบความเก่า เนี่ย ตอนที่ย่างเข้ามาเนี่ย เห็นเป็นทางอยู่ตรงเนี้ย เหมือน เนี่ย มีฮอยคนเก็บไปแล้วพี่น้องค่ะนี่ มีฮอยคนที่เคย เขาเจ้าที่รู้จักเนาะ เพิ่นมาเก็บเอาค่ะ ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็อาจจะเก็บไปหลายมื้อแล้ว นี่ค่ะทุกคน วราพรอาจจะเว้าคำเก่าซ้ำซากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยจ้ะ ก็คือมันก็เก็บแต่เห็ดแนวเก่า ก็จักสิเว้าเรื่องอิหยังให้กันฟัง ก็มาเก็บเห็ดรอบนี้ก็คงจะพักไว้ต่อไป คือแบบต่อไปวราพรก็จะพักไว้ก่อน เพราะว่ามันจะถึงคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 17 แล้วค่ะ เพราะว่าวราพรมาเก็บเห็ดมื้อนี้วันที่ 17 เด้อพี่น้องเด้อ ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ค่ะ เมื่อวานนี่ก็มา แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ก็เก็บไปเป็นตะกร้าเหมือนกันแหละ คือมันบ่มีเวลาจริงๆ เมื่อวานนี้ฟ้าวเก็บ ฟ้าวมันเต็มค่ะ ใส่ตะกร้าแล้ว นั่นแหละ มารอบนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำว่า จะมาเก็บรอบนี้ รอบก่อนสิถึงคริสต์มาส ดอกน้อยๆ มันก็ยังมีอยู่ คริสต์มาสก็จะจัดงานคริสต์มาสก่อน คริสต์มาสแล้วๆ พุ้นละ มีเวลาค่อยจะเข้ามาส่องป่าอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะย้ำมื้อนี้ก็วันที่ 17 เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย แข็งปึ๊กเลย นี่ใบไม้กรอบหมดแล้วค่ะ นี่เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง ค่ะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง แต่หนาวมาก มื้อใดที่มันแดดมันจะหนาว มักจะหนาวค่ะพี่น้อง วราพรยังไม่ทันตัดขาเลย นี่ค่ะ ยังมีเห็ดดอกงามอยู่ สิค่อยๆ เก็บ เพราะว่าบ่งั้นมันกรอบแล้วมันก็จะหัก โอ้ย มีหลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่งามค่ะ มันอาจจะห่างนะ นี่ นี่ ค่อยๆ ถอด ไม่งั้นมันจะไม่ได้ขามัน อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ วราพรจะค่อยๆ เก็บไป ถ้าช่วงไหนเจอเยอะๆ จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เพราะว่ามันห่างมากเลยค่ะ ไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กลุ่มนี้ก็งามมากเลยค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะทุกคน จ้ะ ดอกงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นั่นแหละจ้า โอ้ย สองสามดอกซ่อนอยู่ในหญ้านี่พี่น้องค่ะ แบบงาม เดี๋ยวถอดให้พี่น้องเบิ่งนะ ขาอวบ นี่ค่ะทุกคน งามมากค่ะ นี่ ไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บริเวณนี้มีหลายดอกอยู่ แต่เป็นน้ำแข็งหมดเลย เดี๋ยววราพรจะถอดให้ดู นี่จ้ะ โอ้ย มื้อนี้แฮงแดดแฮงหนาวเลยพี่น้อง แข็งโป๊ะเลย อุ้ยน่ะ เห็นบ่ มันกรอบมากเลยค่ะ นี่ดอกนี้แข็งคัก กุ้มนี่ นี่ ต้องค่อยๆ เก็บเลยพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำแข็งวันนี้ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งดูนี่ สงสัยฮอยเจ้าของนั่งเหยียบแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไหนล่ะ ทุกคนเห็นอยู่เมื่อกี้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งค่ะ แข็งโป๊ะเลย นี่ค่ะ แต่กลุ่มนี้มันดำค่ะทุกคน ดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ นี่ค่ะ ที่บริเวณนี้ก็คงจะมีหลายดอกค่ะพี่น้อง ข้างตะกร้า อึ๊บ โอ้ย พู้นน่ะ เห็ดแช่แข็ง <laughs> อ้าย ตลกมากเลยนี่ แข็งปึ๊กเลย ค่ะ โอ้ แข็ง แข็งกระดกเลยค่ะทุกคน โอ้ เห็นดอกเล็กๆ เยอะอยู่นะ บริเวณนี้ โอ้ย ค่ะ มันต้องค่อยๆ เก็บเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งพี่น้องค่ะ ถอดก่อนนะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกเล็กๆ ก็ยังมีอยู่เลย นี่ค่ะ จ้า นี่จ้า จ้า นี่ค่ะ เดี๋ยววราพรตัดขาค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ อันนี้แบบแข็งโป๊ะเลย อ๋อ ตายแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แข็งมากเลย เป็นน้ำแข็งเก็บ ตาย เห็ดแม่ มันสวยแล้วเด้พี่น้อง มันก็บ่ละลายค่ะ แดดก็แบบจ้า อันนี้เป็นก่อเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องค่ะ เอ้ย ตาย ให้ทุกคนดู ใส่ตะกร้าไปเลย ให้มันไปละลายที่บ้านเอา เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ทุกคน ค่ะ ทีนี้ มีกลุ่มหนึ่ง ได้อยู่ อันนี้ไม่แข็งเท่าไหร่ค่ะทุกคน ตรงนี้แบบดอกเล็กมาก เหลืองอร่ามเลยตรงนี้ ถอด ต้องค่อยๆ ถอดเอา เอาวางไว้ก่อน ค่ะ ค่อยเฮ็ดเอาดีพี่น้อง นี่จ้า ทุกคน โอ้ นี่ดอกนี้งามค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดอกใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยววราพรตัดขาค่ะ กลุ่มนี้งามค่ะพี่น้อง <laughs> อ้าย เราก็ถอดให้ดู ดอกใหญ่ค่ะ ขายาว แบบนี้แหละ นี่ ดอกหนึ่งอยู่ด้านค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ วราพรเจอเห็ดอยู่ตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฮอยคนมาเก็บแล้ว แต่ว่าอันนี้มันคงจะเป็นเหลือเขาเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดอกนี้ไง เหลือที่เขาเจ้าเอาบ่หมดตอนนั้นเนาะ แข็งปึ๊กเลย เพราะว่าโดนน้ำแข็ง นี่ค่ะพี่น้อง บริเวณนี้ก็คงจะงามแหละ นี่ ดอกใหญ่ อันดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ โอ้ ตรงนั้นมีทาง ตรงนั้นมีทางม้าค่ะพี่น้องค่ะ ที่เขาเจ้าขี่ม้ากันสามคน เห็นวราพรเหลียวไปเห็นแวบๆ แวบๆ นะ นั่นแหละ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ค่ะ อ่ะ ลงมาเก็บต่อค่ะทุกคน นี่ จริงๆ จริงๆ แล้วทางหม่องเก็บเห็ดกะบ่ได้อยู่ไกลทางพี่น้องค่ะ ก็จะมีทาง เดี๋ยวนะ ก็จะมีทางปั่นจักรยาน มีทางคนขี่ม้า อิหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ไป โอ้ พี่น้องค่ะ วราพรเจอเห็ดดอกใหญ่ <laughs> อีกแล้วมื้อนี้ แต่แข็งโป๊ะเลยค่ะ เจอเห็ดดอกใหญ่สองสามดอก เหลือจากที่เขาเจ้าเก็บตอนนั้นก็ได้บุนี่ เนาะ พุ้นแหม ใหญ่อีหลีนี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี่ มีสองดอกเล็กๆ นี้นะ เอาวางไว้นี่ก่อน <coughs> ใช่ละ วราพรเห็นอยู่ว่ามัน โอ้ พุ้นน่ะดอกหนึ่ง ว่าตอนนั้นเขาเจ้าคงจะมีคนมาเก็บแล้วบัดนี้ มันเหลือที่เพิ่นเอาไปบ่หมดเนาะ เพิ่นเหลือไว้ดอกน้อยตะกี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นของเราค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยววราพรเอาวางไว้นี่ก่อนนะ เพราะเห็นอยู่อีกดอกหนึ่งอยู่ โอ้ จ้ะ ตรงนี้ก็ใหญ่จ้ะ สองดอกนี่ก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่แข็งโป๊ะเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ จับโยนใส่หมู่มัน นี่ นี่ เก็บดอกใหญ่ให้หมู่เบิ่ง เดี๋ยวไปตัดขาเนาะ กลุ่มนี้ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เหลือจากคนอื่นเขาเก็บเนี่ย ตอนที่มันขึ้นใหม่ๆ มันก็เป็นช่วงที่เห็ดเซฟหรือเห็ดผึ้งหวานใหญ่ขึ้น วราพรก็บ่ได้มาเก็บมันแหละ บัดนี้คนที่เขาเจ้ารู้ป่า ผู้ใดเพิ่นมักกินเพิ่นก็คงมาเก็บ บัดนี้มันก็เลยเหลือจากที่เพิ่นเก็บนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าใด ก็คงจะเฮ็ดคลิปเดียวยาวๆ เนาะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะแล้ว เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ดอกใหญ่มาก ล็อตนี้ค่ะ ไป สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พอดีก็เดินบกจะกลับแล้วพี่น้อง ก็เลยมาเจอเห็ดกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเก็บนำกันเนาะจ้ะ ทีนี้ก็จะได้กลับบ้านกันพี่น้องค่ะ เห็ดกลุ่มนี้ก็อยู่บ่ไกลทางออกดอก เพราะวราพรย่างบกกลับมาแล้ว ก็พอดีเห็นมันดอกงามก็เลยหยุดเก็บ ให้มันได้ตื่มกันนั่นแหละจ้ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแน่พี่น้อง เพราะว่าวราพรบ่ได้ ก็จะใส่มันยาว ขี้คร้านตัดเป็นท่อนปกติ <coughs> ขอโทษที จริงๆ แล้วก็ <coughs> มาเก็บเห็ดตะกร้าหนึ่งก็จะตัดคลิปสั้นเนาะ ทีนี้มื้อนี้ก็จะตัดหลายหลายท่อนนะ มื้อนี้คงจะบ่ตัดหรอก แล้วก็จะมาเก็บ อย่างที่บอกที่แรกนั่นแหละ วราพรจะมาเก็บเห็ดอันตะกร้า ตะกร้านี่เป็นตะกร้าที่ก่อนจะคริสต์มาสค่ะทุกคน โอ้ย กลุ่มนี้งามค่ะพี่น้อง นี่ ก่อนที่จะถึงมื้อคริสต์มาส เพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์วราพรก็สิเตรียมตัวซื้อของซื้อกับข้าวเนาะ เตรียมเก็บบ้านเก็บนั่นก็จะเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน มีแต่ไปกับไป จ้ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ อันช็อตนี้แสงอาจจะบ่สวย เพราะว่าหันหน้ากล้องมาใส่เจ้าของ แสงมันก็เลยบ่สวยพี่น้องค่ะ นี่เก็บให้ เก็บ <laughs> นี่ค่ะ เก็บเห็ดอันตั้งแต่มื้อเช้านี่ก็ว่ามาสวยแล้วเด้ <laughs> พี่น้อง นั่นแหละ นั่นแหละจ้ะ อึ๊บ ก้มเก็บไป ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เก็บกลุ่มนี้ก็คงจะได้อยู่เนาะ ก็นั่นแหละ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บางทีก็หลังคริสต์มาสแล้วก็อาจจะเข้ามาอีก ก็อาจจะมาย่างป่า มาย่างหาเก็บเห็ดเล่นค่ะพี่น้อง นั่นแหละ เนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววราพรจะเก็บบริเวณนี้ต่อจักหน่อยค่ะ ไป นี่แหละ ให้ทุกคนดูก็เกือบจะเต็มแล้ว เก็บไปเก็บมาค่ะ ไป โอ้ ทุกคนค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้แจ่มใสค่ะพี่น้องค่ะ น้ำในแอ่งนี้แห้งแล้วค่ะทุกคน ถ้าทุกคนจำได้มื้อนั้นน้ำเต็มเลย ตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นสักหน่อยหนึ่งนะ เก็บบรรยากาศค่ะทุกคน